วันนี้ผมนั่งกับใครบางคนไว้กับผมนั่งกับคุณโคมงครับ นี่ครับผมนั่งกับคุณโคมงไว้ ไม่รู้เขาอยู่ที่ไหนครับผมก็ไม่รู้เขาอยู่ที่ไหน ครับตอนนี้ได้บอกว่าคุณโคมงเขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับ เขาเป็นลูกของนายกับนายครับก็คือสองคู่หูคู่ซีกันครับ ซีกันมากเลยไม่รู้ใครครับ ไหนก็บอกว่าชื่อเป็นนายกับนาย ผมก็ไม่รู้ครับว่ากายกับนายกับนายมันคือใครกันแน่วะ มันชื่อนายกับนายนี่แม่งคุณครับวะ มันมีลูกเป็นสัตว์ครับไม่รู้ใครมันมีลูกเป็นสัตว์ไอ้นายกับนายมันมีลูกเป็นสัตว์ครับดู คนบ้ามันมีลูกเป็นสัตว์บ้ามัน ผมไม่รู้ครับใครๆว่าใครเป็นแม่ใครเป็นพ่อผมก็ไม่รู้ครับเรื่องนี้ ไม่รู้ใครเป็นแม่ใครเป็นพ่อครับ ผมจะไปรับคุณโคมงนะครับเขาเป็นลูกของไอ้นั่นครับไม่รู้ใคร คนบ้ามีลูกเป็นสัตว์เข้าใจไหมครับมีลูกเป็นสัตว์เนี่ย อ๋อเกิดลูกผิดพลาดทางพันธุกรรมถุยและ ไม่ได้และเขาไม่เห็นผิดพลาดนี่ หน้าก็เหมือนกันสักนิด ไม่รู้ครับว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า น่าจะเป็นพี่น้องกันนี่เนี่ย ตัวเล็กกับตัวใหญ่ครับ ช่องในช่องของเขาสามารถติดตามได้นะครับมีแต่เรื่องตลกทั้งนั้นเลยผมชอบคลิปเขา ไม่รู้ครับช่องเขาล่มสลายเลยว่ะ เขาถึงจากนี้เขาไม่ทำคลิปอีกเลยครับหลังจากเขาช่องเขาล่มสลายไม่รู้เพราะอะไรครับ ช่องเขาเนี่ยโหเมื่อก่อนครับผมดูช่องเขาเต็มๆเลย เบนดี้ขับเครื่องเบนดี้นั่งเครื่องบินกับคนนั้นบ้าง โมโนคุมิ นั่งเครื่องบินบ้างรถชนในกันบ้าง คลิปจักรยานชนอีกคันนึงบ้างเครื่องบินชนตึกบ้างเลยผมชอบมากเลยคลิปเขา ไม่รู้ครับพี่แกเขาเป็นยังไงกับคลิปตัวเองล่มสลาย ไม่รู้ใครมาแฮ็กช่องเขาครับ ผมไม่ได้แฮ็กเลยครับ ช่องเบิร์ดหรือเปล่าวะ ไม่รู้ครับเนี่ยคุณโคมเขานั่งอยู่ ผมรับเขาก่อนแล้วกัน ไม่รู้ครับช่องของพี่แกสองคนนี้ล่มสลายครับไม่รู้เพราะอะไร น่าจะเป็น คนแฮ็กช่องนี่แหละก็เลย ช่องเลยล่มสลายครับ ไอ้พูดแล้วแต่สองแรกสองคนนั้นมันก็เลยไปทำคลิปอีกเลยครับ ไม่รู้เพราะเหตุผลอะไรมันก็เลยไม่ทำคลิปอีกเลย ครับ ไม่รู้ใครมาทำผิดกฎจราจรก็มาขับรถชนตูดผมเมื่อกี้ ผมบอกว่าให้มาส่งคุณเข้ามงที่นี่นะครับ เจ้ากรรมนายเวรมันตามผมมา ไม่รู้ครับสองคนนั้นคลิปล่มสลายได้ยังไง ก่อนเกิดเหตุนี่ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยวะ
โอมไปจะ
แล้วพอหนึ่งชั่วโมงที่แล้วพอหนึ่งชั่วโมงนี่โหช่องนี่ผมพิงช่องพี่แกนี่
นั่งบอส
ช่องพี่แกนี่ศูนย์ไปเลยสาบศูนย์เลยครับ ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว ผมหาใน Google และ ช่องพี่แกคือช่องนายกับนายชื่อกับนายกับนายครับโคตรลึกลับมาก ผมก็หามันก็ไม่เจอครับ ไม่รู้ครับช่องพี่แกนไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อุ้ย
ช่องพี่แกนไปไหนก็ไม่รู้ครับไม่รู้ใครมันบังอาจจะแซง ไม่รู้ครับช่องพี่แกหายไปแล้ว ดูช่องพี่แกหรอเลยว่ะ เพราะว่าที่ทำงานเขาอยู่อีกที่หนึ่ง ช่องพี่แกล่มสลายครับ เนื่องจากโดนแฮ็กช่องพี่แกนี่มีแต่ความบันเทิงครับหลอยมาก ถ้าใครติดตามช่องพี่แกนี่อาจจะเสียใจก็เป็นได้นะครับช่องพี่แกนี่ล่มสลายครับ โดนแฮ็กช่องหายเลยครับ พี่แกนี่คงไม่มีหนทางทำคลิปใหม่นะครับเพราะว่าพี่แกไม่สามารถคิดความบันเทิงได้แล้วครับ ความบันเทิงที่แกหาพี่แกหามาเนี่ยเป็นความบันเทิงที่เป็นของสุดท้าย ก็เลยพี่แกก็มาทำคลิปไปดูแล้วครับ ไม่รู้ว่าพี่แกจะกลับมาทำคลิปอีกหรือเปล่า พี่แกน่าจะมีอีกช่องนึงนะ พี่แกไม่รู้เป็นอะไรครับนักข่าวสัมภาษณ์พี่แกแล้วพี่แกบอกว่าช่องโดนแฮ็กไม่รู้ใคร พี่แกก็เลยมาบอกว่าผมจะไม่ทำคลิปอีกแล้วครับ คนที่นั่งดูนี่ก็เออเลยครับ ไม่เป็นอะไรครับผมพี่แกไม่รู้เป็นอะไร โดนแฮ็กก็ถึงกับเลิกทำคลิปแล้ว โดนแฮ็กก็ถึงกับเลิกทำคลิปแล้วครับคืออะไรไม่รู้ ผมก็ต้องไปถามพี่แกล่ะ โดนแฮ็กก็ถึงกับเลิกทำคลิปเลย คุณก็มอง ใช่เหรอ ไม่มีอะไร ให้เขาถูใจเขานั่งนี้ครับ ตั้งแต่ตอนป .4 ตั้งแต่ พี่แกอยู่ป .4 ครับ ห้องเขาเนี่ยโคตรหลอยครับ โคตรหลอยมากเนี่ย แล้วพวกมันโดนแฮ็กพวกมันโดนไอ้ใครก็ไม่รู้มันแฮ็กช่องหายเลยครับ ผมจะดูช่องพี่แกอีกพวกผมดูไม่จบ เหตุการณ์หนึ่งนาที หนึ่งวิผมเปิดคอมมาทีไร ช่องพี่แกนี่หายไปเลยครับ ผมไปหาคุณคมโมก่อนดีกว่า โอ้ยมงมาทำอะไรอยู่อะ ไม่ได้ทำอะไรก็แค่นั่งเฉยๆนี่ ไปหาอันก่อนดีกว่า อันเหรอ ครับไอ้นี่ก็ช่างอันนะครับนั่งอยู่ เมื่อกี้ฝาแฝดฉันเหรอใช่ดิ เห็นบอกว่าเป็นพี่น้องกันไม่ใช่เหรอเกิดพร้อมกันด้วย เออใช่ใช่ ไป ได้ทำอะไรอีกอะ ไม่ ได้ทำอะไร ไปเดี๋ยวอ่านไป มาขับมือ อ่านก็ได้เปล่าไอ้ตะลึกไอ้ อ่านเข้าร้านซ่อมรถเก่าเถอะ โอ้มีอะไรบ้างเนี่ย มันมีของเก่ามากมาย โอ้รถผมจะล้มไหมเนี่ย ขาเขามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ นี่มันสุดแค่นี้เกือบล้มเลยวะ อันเรามาอยู่ตรงนี้เถอะ นี่ให้อ่านนั่งดีครับ ให้ดูครับ ไม่รู้ตอนนี้เป็นอะไรมากมันทำท่าจะขับรถชนเพื่อนครับแทนที่ มันจะขับ แทนที่มันขนาด รถมันใกล้ชน ขนาดรถมันใกล้จะชนครับขนาดรถมันใกล้จะชนเพื่อนแล้วพี่แกก็ไม่ยอมหลบครับเห็นไหมครับ จักรยานชนผมแล้ว ตะลือไม่หลบเลยครับปล่อยให้มันชนผมไป ผมก็ต้องหลบอีก แกนี่ไม่หักหลบเลยครับ อ่านเป็นไงบ้างนั่งนี้ดีอ่ะ นั่งบายแบบนี้ นั่งมาตรงนี้ทุกวันเลยแม่อ่าน น่าจะดีนะมาตรงนี้ทุกวันเลย เรามาค้างคืนที่นี่เออใช่ใช่ใช่ เราอาจจะมาค้างคืนที่นี่นะ เออในเรื่องตะลือสั่งงานเหรอ ไม่รู้ดิ ถ้าเขาไม่สั่งงานเราก็ไม่ต้องไปที่ทำงานถ้าเขาสั่งงานเราก็ไปที่ทำงาน เออ แบบนี้เลยเหรอถ้างั้น เผื่อเขาสั่งงานอีกงั้นถ้างั้น ก็ไปที่ทำงานอีกดิ ไล่หมาทีนี้ วันนี้มีงานไหมอัน โคตรหนักทำแต่งานโคตรหนักครับ เออพี่อันงานตอนเที่ยงเป็นไงบ้างอะโอ้โหเป็นลมแล้วเนี่ย ช่างเบิร์ดหลับไปแล้วอะ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะช่างเบิร์ด เอา ผมไม่เกี่ยวนะ เราไปเถอะโอมเราไปเถอะ
ไงยาย
หมาบ้าอะไรวะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่ไปคืออะไรวะ อันเดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่ไปคืออะไรของมันวะ ไล่หมาด้วยท่าคายาเต้ เฮ้ย นี่แม่ทหารเขาคุยอะไรกันตรงนู้นอะ ทีมงานบีหรือสกาเขามีคนคุยกัน ไม่รู้ใครครับทีมงานหมอปลา อ๋อครับไอ้ทางนู้นน่ะมันเชื่อมต่อกับที่ทำงานหมอปลาครับขับไปตรงนู้นเลยที่ทำงานหมอปลามันเชื่อมต่อกัน ใช่ คุณเบิร์ดเป็นจะอ่านเป็นไหน
โอม อันนี้ทำไมเสียงตัวนี้อีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไหนเอา อยู่ตรงด้านเราอยู่ตรงนี้ไง เราน่าจะโคงอยู่ตรงนี้แหละ คอยตรงอื่นบ้างมา ใช่ ไปไหนอ่าน ไปรู้แล้วครูฝึกแม่น้ำก่อนสิว่ามีอะไรอ่ะ โอเคมีแต่เห็นแต่รองเท้าแล้วก็กล่องอะไรต่างๆเนี่ย น่าจะไปให้ครูฝึกว่ายน้ำอีกคนหนึ่งก็ได้นะ เหม็นแม่ ขอจบแค่นี้ครับ